ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
ซ่อม ถูถูถู
ไม่ทันแล้ว
อะไรไม่ทัน
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วอ๋อเอางวดหน้าไง
งวดหน้าเนี่ยนี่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 งวดหน้าเนี่ย
งวดหน้าใช่ไหม
<laughs> ถ้ามันออกมานี่ฮาเลยนะ
ก็นี่อีกเบอร์หนึ่งนี่
38นะ38โอ้
พอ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  นิสัยไม่ดี
<laughs> เราไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันเราแค่บอกเลขเฉยๆ <laughs> สวัสดีค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้มา รีวิว helicopter เป็นรุ่น อะไรวะ
ไม่รู้ <laughs> อะไร
รุ่น 500 option นะครับผมกับ 212
224
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่ขัดด้วยนะ
ของป๋าโหน่งนะครับ
ลำนี้ไม่มี H1
ไม่มี H1 บินมืออย่างเดียว ก็ ไม่ได้เป็นไรนะครับ ก็คือ เปลี่ยนรีโมทเฉยๆครับ เปลี่ยนรีโมท ทดสอบบินกันนะครับผม
มาเร็วลมกำลังนิ่ง
ของป๋าโหน่ง อุดร
ลำนี้เขามี เขาเรียกอะไรนะ
มีอะไร
มีอันนี้ด้วย
อะไรวะ
มีอันนี้ด้วย
มีอะไรล่ะ
เนี่ย
อ๋อมี
ฮัลโหลสวัสดี
นักบิน
หญิงด้วยนะเรียกไม่ตอบ ไม่ขานด้วย
นะ เสียบปลั๊กแบตเตอรี่
เขามีนักบิน2 คน
เปิดประตูได้เปิดประตูได้เนี่ย
เอาไหนไหนเชิญคุยกันหน่อยสิ
อึ๊บนี่เปิดประตูเนี่ย
ท่านยังดีอยู่ท่านยังอยู่ดีไหมอ๋อยังอยู่ดี
เปิดได้นี่
เปิดได้สองด้านเลย
ก็คือมีห้องนักบินครับเขาเรียกว่าห้องนักบิน cockpit นะครับ
มีไฟด้วยมีอะไร
เดี๋ยวตอนถ่ายเสร็จถ่ายตอนคอปเตอร์ลง วนรอบด้วยนะ
แล้วพูดทำไม
ก็บอกไง ไม่เป็นไรเลย มาบินกัน
เอาอยู่ทางผิด <laughs> อยู่ผิดทางเดี๋ยวแป๊บนึง
ทางนี้ทางนู้น
มา ขึ้นเลยอ้าวไม่ใช่ <laughs>
ขึ้นเลย การขึ้นเครื่อง
ใหญ่ อันนี้เขาเรียกไซส์อะไร
ไซส์500 option
600ก็จะใหญ่กว่านี้
600ใหญ่กว่านี้อีก
700ล่ะ
700ก็เบอร์เอิบเลย
800ล่ะ
ใหญ่ใหญ่
900ล่ะ
คักคัก
<laughs> 1,000ไม่มีอะเนาะ
โอ้ไม่มีละ
<laughs> มันใหญ่สุดที่แค่900ใช่ป่ะ
800
อ๋อ800 900ไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้วก็จะเป็นรุ่นแบบบ้าระห่ำ1:4 1:5เนี่ย
เคยทำไหม
ไม่เคยหรอก ไม่กล้าทำหรอกมันใหญ่เกิน
ยิ่งลำใหญ่ๆใส่เฮดวันนี้ช่างปวดเฮดเลยอะ กุมขมับใช่ไหมช่าง
ใช่แล้วกุมขมับเลย
อันนี้บินมือล้วนๆนะคะฝีมือล้วนๆใช่
บินมือล้วนๆรู้สึกว่าจะบินไวด้วยรอบนี้
บินไวด้วยอันนี้ลมนิ่ง มันมาเป็นละลอก
ก็ มันมาเป็นละลอกอะนิ่งไหมไม่นิ่งหรอก
มันนิ่งเป็นบางทีไงเนี่ยมาอีกแล้ว
โอเค ลมแรงมากเลยอะ
ไม่แนะนำให้เล่นลมแรงๆสเกล ทำไมมันเป็น
ค่อยๆเบาคันเร่งไง
โอ้ทำไมชอบทำให้ตกใจก็ไม่รู้
<laughs>
เราในขวัญเสียมากเลยเวลาเราขึ้นฮอลำใหญ่ๆอะ ให้ดูรอบๆ
ก็เสร็จแล้วเราก็ ดึงแบตเตอรี่ที่ helicopter ออกนะครับเหมือนเดิม ดึงแบตออกมันอยู่ข้างใต้เนี่ยครับ
เปิดประตูโชว์หน่อย
แล้วเราก็ปิดสวิตช์ที่รีโมท ประตูครับผมประตู เชิญนักบินลง
ลงได้เลยเหรอ
<laughs>
<laughs> ลงได้ด้วยเหรอ
ตูดติดกาวคงลงไม่ได้หรอก โอเคแล้วล่ะครับบินดีมากแล้ว
โอ้อยู่ดีโอ้อยู่ดี
<laughs>
ฝากคลิปให้หนูหน่อยค่ะ ฝากช่องทาง YouTube ให้หนูด้วย
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ต รถเรือเครื่องบิน helicopter ติดต่
<laughs> ไม่ใช่ เอาลง
อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rcปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม
มัน
นะครับผมฝากช่องทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ อยากจะติดต่องานประกอบใหม่งานซ่อมงานเซ็ต งานอะไรก็ได้ครับรับแก้ทุกอาการนะครับผม ทาง Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 ติดต่อทางไลน์ บินดีได้มาตรฐานทุกลำขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>